พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราเป็นมุสลิมเนี่ยเราต้องมั่นใจในอัลลอฮ์นะ ต้องมั่นใจในอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เนี่ยดูแลเราพี่น้อง มั่นใจนะผมเนี่ยมั่นใจนะว่า อัลลอฮ์จะให้ใครเจริญก็ได้ จะให้ใครตกต่ำก็ได้ จะให้ใครจนก็ได้จะให้ใครรวยก็ได้ จะให้ใครมีสุขภาพแข็งแรงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอัลลอฮ์ทำได้หมดเลย ฉะนั้นไว้ใจในอัลลอฮ์พี่น้องครับอย่าตะกับบุตรอย่าเย่อหยิ่งอย่าจองหองอย่าอวดดีว่าฉันแน่ อย่าทำพี่น้อง วันนี้ผมจะพาท่านพี่น้องไปพบกับหะดีษของอิหม่ามบุคอรี อิหม่ามบุคอรีเนี่ยเป็นหนังสือที่อัลซอฮัลกุตุบบะดะกิตาบิลละเป็นหนังสือที่ดีที่สุดรองลงมาจากอัลกุรอานหะดีษที่ 6040 นบีพูดอย่างนี้นะครับอิซาอะฮับบัลลอฮุอับดันนี่นบีเล่านะ เมื่ออัลลอฮ์เนี่ย ทรงรักบ่าวคนหนึ่งคนใด นาดาญิบรีนพระองค์จะตรัสกับยิบรีนมลาอิกะฮ์ยิบรีน ไม่ใช่มลาอิกะฮ์ธรรมดาเป็นหัวหน้าซุปเปอร์มลาอิกะฮ์เลยนะ ยิบรีนที่ลงมาหานบีนะพี่น้องครับที่ลงมาพบกับนบีทั้งโลกนี่ประมาณเท่าไหร่124,000 คนนะพี่น้อง อัลลอฮ์ เวลาอัลลอฮ์รักใครอัลลอฮ์จะบอกกับท่านยิบรีนบอกว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุฟุลานันฟะอะฮิบบะฮูยิบรีนเอ๋ย อัลลอฮ์เนี่ยชอบคนคนนี้นะ ฉะนั้นคุณชอบเขาด้วยโอ้เห็นยังไงพี่น้อง แท้จริงพระองค์ทรงรักบุคคลหนึ่งดังนั้นเจ้าจงรัก เขาผู้นั้นด้วยอัลลอฮ์เห็นยังครับเนี่ยอัลลอฮ์สั่งยิบรีน คนที่อยู่บนโลกนี้อัลลอฮ์รักครับพี่น้อง เวลาอัลลอฮ์รักเนี่ยรักอย่างนี้ คนรักอัลลอฮ์จะให้เขามีศาสนา คนที่อัลลอฮ์ไม่รักเขาอัลลอฮ์ให้มีเงิน ให้มีชื่อเสียงให้มีตำแหน่งให้มีเกียรติยศ พี่น้องครับแต่ถ้าอัลลอฮ์รักใครพี่น้องครับอัลลอฮ์จะให้เขามีศาสนาเอ้าอยากจะให้อัลลอฮ์รักหรือไม่รัก ถ้าอัลลอฮ์ไม่รักอัลลอฮ์ให้แค่ ชื่อเสียง ตำแหน่งเกียรติยศเงินทองที่ดินไร่นาเอาไปเลยพี่น้อง นั่นอัลลอฮ์ไม่รัก แต่ถ้าอัลลอฮ์รักใครเนี่ย อัลลอฮ์จะ ประทานอัดดีนศาสนาให้กับคนคนนั้นคืออิสลามนะไม่ใช่ศาสนาอื่นนะพี่น้องนะ แล้วเมื่ออัลลอฮ์รักเขาแล้วอัลลอฮ์บอกกับญิบรีลญิบรีลฉันรักคนคนนี้รักเขาด้วย ฟายุฮิบบุฮูญิบรีลญิบรีลก็รักคนคนนี้ตามที่อัลลอฮ์สั่ง ฟายุนาดีญิบรีลฟิสสมาญิบรีลประกาศบนชั้นฟ้าเลยพี่น้องครับ ญิบรีลประกาศนะ ซุปเปอร์มาลาอิกะห์ประกาศนะบอกว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุฟุลานันฟะอะฮิบบูฮู ประกาศบนชั้นฟ้าประกาศให้มาลาอิกะห์ไม่รู้ว่ามีกี่ล้านองค์นับไม่ถ้วนพี่น้อง อัลลอฮ์รักคนคนนี้ที่อยู่บนดิน ฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายอยู่บนชั้นฟ้าเนี่ยรักเขาด้วยฟายุฮิบบูฮูอัลลุสมาชาวบนท้องฟ้ามันถึงมาลาอิกะห์ทั้งหมดเนี่ยรักคนคนนี้หมดเลย ซุมมายูดอละฮุลกุบูล ฟีอะฮลิลอัรฎิ แล้วก็ชาวแผ่นดินก็จะรักคนคนนี้ อัลลอฮ์พี่น้องเห็นยังครับอัลลอฮ์ดูแลมนุษย์ อย่าคิดว่าอัลลอฮ์เนี่ยสร้างแล้วปล่อยไม่ปล่อยครับอัลลอฮ์เนี่ย เขาเรียกว่าอัลลอฮ์เนี่ยนัลลาตีฟุนอัลลอฮ์ทรงเอ็นดูมนุษย์หนึ่ง ให้ทางนำให้กุรอานมา สองแต่งตั้งนบีให้มาอธิบายกุรอาน by doing โดยการปฏิบัติทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอัลลอฮ์จะพอใจแล้วก็สามคนที่ทำผิดอัลลอฮ์ไม่รีบลงโทษดีหรือไม่ดีพี่น้อง ที่ไม่รีบลงโทษให้เขาได้กลับเนื้อกลับตัวหันมาเรียนศาสนาซะพี่น้องครับเห็นยังครับฉะนั้นอัลลอฮ์บริหารคน ไม่ใช่ปล่อยคนถ้าอัลลอฮ์รักใครอัลลอฮ์จะให้เขามีศาสนาถ้าอัลลอฮ์ไม่รักเขาอัลลอฮ์ให้เฉพาะเงินชื่อเสียงตำแหน่งเกียรติยศที่ดินไร่นาลูกเงาะลำไยโอ้พี่น้องแพะแกะวัวควายเอาไป แต่ให้เฉพาะบนดุนยานะ ศาสนาไม่มีเห็นยังไงพี่น้องแสดงว่าอัลลอฮ์ <laughs> ไม่รักคนคนนั้นทำตัวให้อัลลอฮ์รักดีกว่า ทำตัวให้มีศาสนาดีกว่าแล้วอัลลอฮ์ก็จะประทานอะไรหลายหลายอย่างให้ญิบรีลรักเราด้วยนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุสตอฟาอยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air